ช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้ผมจะมารีวิวคันเบ็ดตกปลาใหม่ของผมนะครับ ชื่อรุ่นว่า SNS moutain bass นะครับหกฟุตหก สองท่อน เวทสิบ ยี่สิบ นะครับดูอัน ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ สั่งมาจาก Shopee แล้วก็ซาลีคำโซมาเลยนะครับ โอ้ SNS ครับ ออกมาดี นี่ นี่ครับทุกคน เขาเท่อะยังเบาอะทุกคน
ของแท้เปล่าเนี่ยของแท้เปล่า
ของแท้ครับ ของแท้ ตึงอะ นี่ครับ
เวทอะไรนะเวทอะไรนะ
สิบยี่สิบครับ นี่ครับไกด์ดูไกด์ครับดูไกด์
แล้วน้ำหนักได้เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ ประมาณไม่รู้อ่ะยี่สิบปอนด์เท่ากับกี่กิโลอ่ะ ใส่ท่อนอีกท่อนหนึ่งอ่ะ นี่ครับ อันนี้แบงค์แบงค์เป็นลาย แบงค์ดูแบงค์หน่อยแบงค์เป็นลายโฟมเป็นลายหินออกก็คือแบงค์ไงไม่รู้จักแบงค์หรอ
อะไรคือแบงค์ ของไทยหรือของจีนเนี่ย
ของไทยครับ
ใช่เออ
นี่ครับแล้วเราก็มาใส่อะไรเลยครับทุกคน
จับคู่กับอะไร
ไม่รู้ลอกจีนจากร้านบางครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนก่อนที่เราจะใส่ให้แน่น เข้ามา
นี่คือเซียน YouTube นะครับ
ไหนดีผมเอาหมดครับ
คือ เบ็ดเขานะครับคือเบ็ดเขานู่นนะครับพิงอยู่ที่ฝานู่นนะครับประมาณสามสิบคันนะครับเบ็ด
เส้น ดูเส้นคันครับดูเส้นคันดูไปครับดูเส้นคันครับ
ผมดูไม่เป็นหรอกครับ
โคตรดีทุกคน แข็งแข็งโคตรเบาอ่ะทุกคนต้องลองจับนะทุกคนโคตรเบาอ่ะเบาแบบเบามากทุกคนเบาจริงนี่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยคือเบาจริงคุณดู เบาแบบเบาที่สุดที่ผมเคยจับมาแล้วตอนเนี้ยใบสันยังเบา
กี่วันปลายจะหักครับ
อะไรยังไม่ได้อัดชิโดเลย
กี่วันปลายจะหักครับ
ไม่หักหรอก
โอ้โหรูรูเล็กมากนะครับไกด์อย่างเยอะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไก่เก้าตัว
ไกด์เก้า
เฮ้ย
ครับเดียวครับเชื่อดิเขาเซียนกิ่งไม้อยู่แล้วเนี่ย
อะไรก็ตอนอยู่ร้านบางก็กิ่งไม้อยู่เป็นปีแล้วเราลองใส่กับรอกหยดน้ำสีน้ำเงินรุ่น จีนครับ ก็ต้องเอานี้ออก
จะไปตกอะไรครับ
ตกโจครับ
ที่ไหนครับ
ที่ ที่ที่ไหนไม่รู้ลืม ที่หนองคายครับ
อืมมันจะมีเหรอ
นี่ครับ
อีสานน่ะปลาหายาก เอาสำหรับคลิปนี้
ใส่ก่อน
อืมช้าจริง
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จัดให้จะได้ถึงสามพัน sub ำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ